ถ้าจะดูและเปรียบเทียบนะครับกับรถคู่แข่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ Yaris Cross คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเพราะอะไรครับก็คือในเรื่องราวของตัว body นะครับเรื่องราวของเครื่องยนต์สำหรับเครื่องยนต์ของตัว Yaris Cross คันนี้นะครับก็แน่นอนครับ Toyota บอกว่าเป็นระบบ Full Hybrid นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ทีเดียวนะครับทำงานแบบไฮบริดเต็มระบบนะครับ และวิทยุนะครับก็จะเป็น Pioneer ให้นะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่ หก จุดด้วยกันนะครับซุ้มเสียงเนี่ยผมว่าคงจะต้องไปเพิ่มสำหรับในเรื่องของซับวูฟเฟอร์สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะพื้นมากทีเดียวนะฮะสำหรับเสียงที่ให้มาใน Yaris Cross คันนี้นะครับ พวงมาลัย power นะครับ ก็แน่นอนครับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะคล่องตัวทีเดียวนะครับสำหรับการ control ตัวรถนะครับ วงเลี้ยวแคบครับสำหรับรถขนาดนี้เหมาะมากในเมืองนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับผมชอบทีเดียวครับสำหรับ handling การขับขี่นะครับนุ่มนวลนะฮะแหมเหมาะมากสำหรับรถราคาต่ำ เก้าแสนเนี่ยนะฮะของ Yaris Cross เนี่ยคันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสำหรับในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับและทุกคนนะครับมารีวิวครับสำหรับ Toyota Yaris Cross นะครับหลายท่านนะครับก็บอกว่าเอ๊ะ segment นี้นะครับ Yaris Cross นะครับเป็น crossover เนี่ยอยู่ใน segment ไหนนะครับและคู่แข่งเป็นอะไรบ้างก่อนจะไปเข้าถึงสำหรับในตัวของ Yaris Cross คันนี้นะครับคู่แข่งของเขานะครับก็คือแน่นอนครับ Honda นะครับ ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับแล้วก็ Nissan Kicks นะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนของ Great Wall Motor ก็คือในรุ่น Haval Jolion นะฮะแล้วก็ปิดท้ายกันที่นี่เลยครับสำหรับในส่วนของ เอ็ม จี นะครับ แซด เอส นะฮะและอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่กำลังจะตามมาเป็นคู่แข่งนะฮะนั่นก็คือ Mitsubishi X-Force นะครับซึ่งก็กำลังจะมาเป็นในรูปแบบของแบบนี้เลยนะฮะสำหรับตัว เอส ยู วี นะครับเป็น crossover ครับ ถ้าจะดูและเปรียบเทียบนะครับกับรถคู่แข่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ Yaris Cross คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งเพราะอะไรครับก็คือในเรื่องราวของตัว body นะครับเรื่องราวของเครื่องยนต์ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับสี่สูบแถวเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft เพลาเราลิ้นคู่เหนือฝาสูบนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับในเรื่องราวของแรงม้านะครับถ้าจะพูดกันถึงแรงม้านะครับสำหรับในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์นะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ ต่อนาทีนะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับและสำหรับในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะมีสำหรับในส่วนของแรงม้าอยู่ที่ แปดสิบ แรงม้านะครับแล้วก็สำหรับแรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับและรวบรวมสำหรับแรงม้าทั้งมอเตอร์และเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าครับคุณผู้ชมครับสำหรับเครื่องยนต์ของตัว Yaris Cross คันนี้นะครับก็แน่นอนครับ Toyota บอกว่าเป็นระบบ Full Hybrid นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ทีเดียวนะครับทำงานแบบไฮบริดเต็มระบบนะครับโดยมอเตอร์นะครับจะเป็น generator สองตัวนะครับโดยในตัวแรกนะครับก็จะติดอยู่กับเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี ก็คือเครื่องนี้นะครับติดอยู่นะครับสำหรับ generator ตัวแรกนะครับแล้วก็สำหรับหน้าที่ของเขานะครับก็คือเป็นตัว สตาร์ทด้วยนะครับก็คือมีตัวไดสตาร์ทนะฮะสตาร์ทเครื่องออกมานะครับเพื่อให้ระบบทำงานนะครับแล้วก็จะแปลงกำลังจากเครื่องยนต์นะครับให้เป็นกำลังงานพลังงานไฟฟ้านะฮะแล้วก็ส่งไปยังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งติดตั้งอยู่นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะส่งไปที่แบตเตอรี่ตะกั่วนะครับซึ่งมีความจุอยู่ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับทีนี้มาดูหน้าที่ของตัว generator ตัวที่สองนะครับทำงานประสานกับตัวที่หนึ่งยังไงนะฮะก็คือจะเป็นตัวขับเคลื่อนครับสำหรับการส่งกำลังนะครับผ่านตัว Planetary Gear นะครับซึ่งก็จะส่งนะครับสู่เพลาขับนะครับด้านหน้าทั้งสองข้างก็คือตัวนี้ขับหน้าอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับครับแล้วจากนั้นนะครับการเหยียบคันเร่งอะไรต่างๆตอนนี้นะครับช่วงแรกเนี่ยเครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนด้วย ตัวระบบไฟฟ้านะครับหรือว่าขับเคลื่อนโดยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับโดยเครื่องยนต์ยังไม่ติดขึ้นมานะครับและต่อมาครับเมื่อเติมคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับถ้าเหยียบขึ้นไปนะครับประมาณสัก ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้แหละครับเครื่องยนต์ก็จะทำงานนั่นเองนะและเมื่อเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับสำหรับในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะควบคุมนะครับแรงดันไฟทั้งเข้าและออกนะครับจากแบตเตอรี่นะครับส่งไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับสำหรับในส่วนของตัวที่สองนั่นเองครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการทำงานของเครื่องยนต์ไฮบริด Full Hybrid ของ Toyota Yaris Cross ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แล้วก็ก่อนจะไปถึงสรรพคุณนะครับของตัว Yaris Cross คันนี้นะครับซึ่งเพิ่งออกใหม่เลยทีเดียวตลาดให้ความสนใจอยู่นะฮะสำหรับ segment นี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณต่ำ เก้าแสน นะครับมาดูรูปโฉมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับเพราะว่าท่านหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกันบ้างแล้วนะครับสำหรับหน้าตาบนท้องถนนของ Yaris Cross คันนี้นะครับเริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ในยุคนี้ของทาง Toyota อยู่แล้วนะครับออกมาในแนวนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับแล้วก็มีแผงนะครับ อยู่ด้านด้านในนะครับซึ่งก็จะออกมาในแนวนี้ไฟก็จะเป็นนี่ครับ แอล อี ดี Projector นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ มีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปคุยถึงว่าสรรพคุณของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยทำงานกันยังไง แล้วก็ ตอบสนองการใช้งานได้มากน้อยเพียงใดนะครับ มาดูด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ ด้านนี้ครับก็ แน่นอนสำหรับ crossover นะครับ เป็น แนว เอส ยู วี นะฮะของ Yaris Cross นะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ เอช อี วี ชัดเจนนะครับ ยางก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ลายแม็กก็จะเป็นของเฉพาะในรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่นท็อปนะครับ ในรุ่น เอช อี วี High Premium นะครับ ด้านข้างนะครับทำให้ดูตัวถังยาวขึ้นนะฮะก็เพราะตัวตัวสเกิร์ตนี่เองนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้นี่ส่งผลนะฮะทำให้ดูมิติตัวรถเนี่ยดูแล้วยาวขึ้น นะ <laughs> ฮะ แต่จริงแล้วฐานล้อเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เขานะฮะสำหรับความยาวเนี่ยก็คือ Toyota Corolla Cross นะครับ ก็จะตัวนี้นะฮะ ก็จะมีความยาวที่ใกล้เคียงรุ่นพี่เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น Yaris เดิมนะครับ ก็จะมีความกว้างของฐานล้อนะครับ ประมาณ มากกว่า ยี่สิบ มิลนั่นเองนะครับ มาดูด้านหลังครับนะครับ แน่นอนด้านข้างก็จะมี เอวมีกล้ามเนื้ออะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์เฉพาะของ Toyota เขา คีบฉลามนะครับ คีบฉลาม เสาอากาศนะครับ ด้านหลังนี่หลายท่านก็บอกว่าแหมเหมือน เล็กซัสหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าเป็นอย่างไร ไฟท้ายก็จะเป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้ความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยอยู่พอสมควร ผมชอบอะครับ ชอบตัว curve ตัวเนี้ยนะฮะ มันดูแล้วรู้สึกว่ามีมิติแล้วก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ ก็หลายท่านก็บอกว่าเหมือนคล้ายๆเล็กซัสเอาเล็กซัสก็เล็กซัสนะฮะ ก็ดูแล้วกันเป็นมินิเล็กซัสกันแล้วกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟตัดหมอกนะครับ ใบปัดน้ำฝนให้ไฟเบรกด้านหลังนะครับ และที่สำคัญก็คือหลังคาดำครับคุณผู้ชมครับสำหรับในรุ่นท็อปแล้วก็สำหรับ ตัว วางของนะครับ หรือว่าตัวบาร์นะครับก็จะเป็นสีเงินคู่นะครับทั้งสองข้างนะครับ และนี่ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับสำหรับด้านท้ายอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ตัวเท้า นะฮะสัมผัสใต้ท้องรถนะครับ ก็จะเปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี ปิดนะครับสำหรับในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ ยางอะไหล่ไม่มีนะฮะก็จะมีซุ้มให้นะครับ แล้วก็ชุดคิดสำหรับดูแลรักษายางนะครับ หลุมนี้หลุมใหญ่พอสมควรนะฮะขนของได้เยอะทีเดียวนะครับ สำหรับตัว Yaris Cross คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบ Full Hybrid นะครับของทาง Toyota เริ่มต้นจากการออกแบบภายในนะครับ ก็แน่นอนที่สุดนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมนะครับ ที่วางแก้วอะไรโอ้โหสะดวกสบายมากทีเดียวนะครับสำหรับคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีนะครับสำหรับในส่วนของเกียร์นะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ Hold Drive นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นตัวการปรับแอร์นะฮะก็มีมาให้ครบครันนะครับอุณหภูมินะฮะแต่ไม่ได้เป็นแยกซ้ายขวานะครับก็จะเป็นอุณหภูมิโดยรวมนะครับตอนนี้ผมตั้งไว้ ยี่สิบสอง องศานะครับจอนะครับที่ให้มาก็จะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแบบระบบสัมผัสนะครับระบบสัมผัสเลยทีเดียวนะครับมีอะไรให้บ้างครับก็จะมีระบบบลูทูธนะครับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะฮะข้อมูลยานพาหนะนะครับว่าตอนนี้สมรรถนะรถอะไรตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเข็มทิศมีให้นะครับตอนนี้เราหันหน้าไปทางไหนอย่างไรการเสถียรของตัวมุมรถนะครับอยู่กับพื้นถนนแนวราบอย่างไรบอกองศาหมดนะครับอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิน้ำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับว่าเออตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์มีอุณหภูมิอย่างไรก็จะมีบอกให้นะครับพร้อมกับแรงดันไฟฟ้าครับตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดเก้า โวลต์นะครับนะฮะนะฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวบอกน้ำมันนะครับตัวนี้มีให้หมดนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับมีระบบแจ้งสำหรับความดันลมยางอัตโนมัติให้ด้วยนะครับว่าลมยางมีอยู่ประมาณเท่าไหร่อย่างไรตอนนี้นะครับลมลมยางอยู่ที่กี่ปอนด์กี่ปอนด์เท่ากันไหมตอนนี้ตั้งมาจาก ที่ศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ ปอนด์เท่ากันหมดทั้งสี่ล้อนะครับสำหรับแรงดันลมยางที่แจ้งอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ฮะข้อมูลการเดินทางอะไรต่างๆนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรนะครับระยะทางขับขี่คันนี้วิ่งไปแค่สามร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรเองนะฮะตรงนี้เองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะรีเซ็ตแล้วก็ลบได้นะครับนี่ฮะต่อไปก็จะเป็นตัวนี่ฮะบอกถึงอุณหภูมินะครับแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับทิศทิศแล้วก็มุมของตัวรถที่แจ้งเข้ามานั่นเองนะครับอ่าเนี่ยฮะก็เป็นรวมๆนะครับวิทยุนะครับก็จะเป็น Pioneer ให้นะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่หกจุดด้วยกันนะครับซุ้มเสียงเนี่ยผมว่าคงจะต้องไปเพิ่มสำหรับในเรื่องของซับวูฟเฟอร์สักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างจะพื้นมากทีเดียวนะฮะสำหรับ เสียงที่ให้มาใน Yaris Cross คันนี้นะครับ ต่อจากนี้ครับเราก็จะมากันที่ตัวหน้าปัดนะครับตัวมิดนี่ก็จะเป็นหน้าปัดอยู่ที่ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับบอกอะไรบ้างครับก็บอกตัวรอบนะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับมีระบบการชาร์จนะครับระบบ Eco นะฮะการขับขี่นะครับจะเร่งรอบไปนะครับสำหรับตัวรถนะครับแล้วก็ตัว power นะครับที่ใช้พลังงานนะครับแล้วก็จะบอกกันถึงความเร็วของตัวรถนะครับอยู่ด้านขวาสุดนะครับแล้วก็น้ำมันที่เหลืออยู่นะครับเป็นเกจน้ำมันนะครับนอกนั้นมุมซ้ายสุดนะครับด้านบนก็จะเป็นการบอกถึงการทำงาน lane change อะไรต่างๆที่ให้มานะครับแล้วก็อุณหภูมิข้างนอกนะครับแล้วก็ตัวใหม่ที่วิ่งอยู่ตอนนี้นะครับเมื่อเราสตาร์ทรถครับคุณผู้ชมครับขอเตือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัว Yaris Cross คันนี้นะครับ ก็ไฟเขียวขึ้นนะครับ อี วี Ready ทุกอย่างพร้อมนะฮะสำหรับการเดินทางนะครับ การปรับเกียร์ก่อนออกเดินทางนะครับ ทุกท่านห้ามลืมเลยทีเดียว เพราะว่าเบรกมือไฟฟ้าจะไม่ปลดอัตโนมัตินะครับ เราต้องกดก่อนนะฮะ กดก่อนปั๊บให้เบรกมือ ปลดเบรกมือออกแล้วถึงจะขับเคลื่อนตัวรถออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถในส่วนของตัวจอดอยู่นิ่งนะครับ จะถอยหลัง นะครับ ก็ต้องกดอีกเหมือนกันต้องปลดเบรกมือไฟฟ้าออกทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ ซี วี ที นะครับ ก็จะมีตัวในระบบของการปรับแล้วก็วิ่งโดยตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ซึ่งก็โหมดก็จะขึ้นมานะครับ สำหรับการวิ่งในเมืองนะครับ ประหยัดประหยัดน้ำมันไม่อยากใช้นะครับ ดูประสานกับตัวแบตเตอรี่ว่ามีความจุอยู่พอเพียงไหมนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ประหยัดได้สำหรับในส่วนของน้ำมันนะครับ ครับและก่อนออกตัวนะครับ แน่นอนถ้าเราถอยหลังนะครับ ก็แน่นอนครับจะมีกล้องรอบคันให้นะครับ เป็น vision ที่มองค่อนข้างจะชัดเจนและเคลียร์และเชื่อถือได้พอสมควรทีเดียวสำหรับเส้นกะระยะตรงนี้นะครับนะฮะก็โอเคทีเดียวนะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกนะครับ การขับขี่ทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็มี Memory Card ให้เต็มแล้วมันก็จะวนกลับไปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปลบเสียเวลาเสียเวลานะฮะสำหรับการบันทึกการขับขี่ เบิกมี Accident Accident อะไรกันนะครับ แผงด้านบนนะครับสำหรับตัวหลังคานะครับ ด้านคนขับนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีการ ปรับได้นะครับ คันนี้เป็นในรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีตัว Panoramic Sunroof นะครับ ซึ่งเป็นแบบ fix นะฮะ ไม่สามารถที่จะเปิดรับลมได้นะครับ ก็จะเปิดได้ถึงท้ายเลยทีเดียว อันนี้ผมชอบนะฮะ ชอบมากทีเดียว เพราะว่า Yaris Cross ก็บอกแล้วเป็นรถระดับ B segment นะครับ ทำให้ตัวมิติของภายในนะครับ ดูกว้างขึ้นนะครับ เห็นท้องฟ้า เห็นอะไรพอสมควรทีเดียว แต่แนะนำว่าเปิดในช่วงของแดดร่มร่มลมตกดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ากลางวันแล้วเนี่ย โอ้โห ร้อนนะฮะ ก็ต้องปิดแผงเนี่ยครับนะฮะ เพื่อกันความร้อน ผมก็ถือว่าอำนวยความสะดวกแล้วก็ค่อนข้างจะหรูหราทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ เอาครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาวิพากษ์วิจารณ์กันสำหรับสรรพคุณครับของ Yaris Cross นะครับในย่านการขับขี่นะครับ Handling อะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับพวงมาลัย power นะครับ ก็แน่นอนครับไฟฟ้านะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะคล่องตัวทีเดียวนะครับสำหรับการ control ตัวรถนะครับ วงเลี้ยวแคบครับสำหรับรถขนาดนี้เหมาะมากในเมืองนะครับ แล้วก็ออกนอกเมืองบ้างนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับวงเลี้ยวนะครับ ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ผมชอบทีเดียวครับสำหรับ handling การขับขี่นะครับนุ่มนวลนะฮะแหมเหมาะมากสำหรับรถราคาต่ำ เก้าแสนเนี่ยนะฮะของ Yaris Cross เนี่ยคันนี้นะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับก็ถือว่านั่งสบาย และที่สำคัญก็คือ ด้านหลังนะครับ กระจกเขาเนี่ยโอเคค่อนข้างจะใหญ่ คนนั่งด้านหลังนะครับ นั่งไกลๆนะครับ สบายครับ ไม่เวียนหัวด้วยนะฮะ ก็ถือว่าโล่งโปร่งสบายบวกกับ panoramic sunroof นะครับ ที่กว้างขวางนะฮะ วิ่งต่างจังหวัดเนี่ยผมถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับมุมมองภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ความสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่ให้มา นอกนั้นนะครับก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับของทาง Toyota เขาก็ให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส นะครับ ตัว บี เอ นะครับ วี เอส ซี นะครับ Traction Control อะไรต่างๆนี่ให้มาครบทีเดียวนะครับ บางทีแล้วเนี่ยมันก็เป็นระบบที่ช่วยไว้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมเอง หรือว่าทุกคนเองนะครับ ถ้าขับแล้วเนี่ยกรุณาช่วยเปิดไว้ให้หมดเลยนะครับสำหรับระบบพวกนี้เนี่ยเพราะว่าการขับขี่ทุกอย่างนะครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าระบบพวกนี้มันจะช่วยเรานะครับ ในช่วงที่ทั้งก่อนและหลังการเกิดอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับนอกนั้นนะครับก็ยังมีระบบนะครับเตือนนะฮะการเหยียบคันเร่งผิดวิธีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเหมาะมากสำหรับทุกคนที่ยังไม่คุ้นกับระบบเครื่องยนต์ไฮบริดครับ และที่ผมชอบนะครับก็คือสำหรับตัวหน้าปัดนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะฮะด้านคนขับเนี่ยก็จะมีเตือนนะฮะสำหรับใน ส่วนของการจอดรถนะครับ การออกตัวจะมีเตือนนะครับ เมื่อขับรถเข้าไปใกล้ นะฮะเกิน ที่ระยะความปลอดภัยเขาจะมีระบบเตือนให้ทางด้านจอนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็รวมทั้งถ้ารถคันหน้าออกตัวไปแล้วเนี่ยแล้วเรายังไม่ออกตัวเนี่ยนะครับ ความพร้อมยังไม่มีเนี่ยเขาก็จะเตือนให้ว่าเฮ้ยคันหน้าเนี่ยออกตัวแล้วนะอ่าก็ถือว่าโอเคทีเดียวสำหรับระบบเตือนนี้นะครับ ทีนี้มาดูสรรพคุณครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองครับสำหรับยา Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ยังไม่คุ้นเคยเกี่ยวกับรถยนต์ไฮบริดนะครับ วิธีการขับที่แบบประหยัดที่สุดนะครับ ให้ตัวน้ำมันเนี่ยใช้ได้น้อยที่สุดนะครับ ก็ดูที่หน้าปัดนี้เองนะครับ และ Yaris Cross คันนี้ไม่ได้มีตัวปรับโหมดเองอัตโนมัตินะฮะ ก็คือขับแบบ Eco ขับแบบ เครื่องยนต์อย่างเดียวขับแบบตัว ไฟฟ้านะครับ หรือว่า อี วี นะครับ ก็มีการมีปุ่มกดอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ด้านขวามือนะฮะสำหรับตัว อี วี นะครับ ก็คืออยากจะเน้นในเรื่องของการชาร์จไฟเข้าตัวแบตเตอรี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เพราะว่าใช้ตอนไหนฮะ ก็คือใช้ตอน ที่วิ่งครับในส่วนของตัวในเมืองนะครับ รถติดๆเนี่ย ประหยัดทีเดียวนะฮะสำหรับในเมือง ทีนี้มาดูนอกเมืองครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ผมขับได้ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไฮเวย์นะฮะเส้นทางปลอดภัยนะครับ ถือว่า handling อะไรต่างๆนะครับ ความเร็วอะไรต่างๆ การควบคุมรถโอเคนะครับ ช่วงล่างเนี่ยผมเชื่อว่านุ่มนวลขึ้นเนี่ยเพราะว่าแหมตัวปีกนกที่ให้มาเนี่ยเท่าที่ดูใต้ท้องนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปีกนกที่มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรทีเดียวรองรับน้ำหนัก แล้วก็การขับขี่ในทุกสมรรถนะ หรือว่าทุกสภาพของถนนได้อย่างโอเคทีเดียวนะครับ ถือว่าลงตัวสำหรับช่วงล่างในแง่ของการขับรถในย่านความเร็วสูงนะครับ ทีนี้มาดูครับสำหรับในส่วนของขับระยะกลางๆนะครับในเมืองนะครับแล้วก็ออกไปชานชานเมืองบ้างอย่างช่วงนี้นะครับผมอยู่แถวบางนาเนี่ยนะครับการขับขี่แบบเออจะให้แบบกึ่งๆแบบประหยัดประหยัดที่สุดนะครับคุณผู้ชมดูที่หน้าปัดครับตอนนี้ผมขับอยู่นะฮะเห็นตัวรอบของเครื่องไหมครับผมขับอยู่เนี่ยฮะให้เข็มนะครับอยู่ประมาณสัก Eco นะฮะเขาจะมีตัว Eco แล้วก็ปลายสุดจะเป็นตัว Power ก็คือตัวเครื่องยนต์ทำงานแล้วพอเครื่องยนต์ทำงานก็แน่นอนฮะใช้น้ำมันนะฮะนะฮะเนี่ยฮะก็พยายามเลี้ยงรอบครับให้อยู่ในตัวของแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับแล้วแต่เส้นทางนะฮะแล้วก็การขับขี่ในแต่ละการจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหลวงหรือว่าถนนในเมืองก็ตามทีอย่าไปซีเรียสนะครับแต่ถ้าขับยาวๆไกลๆนะครับ ก็พยายามแตะอยู่ที่นะฮะให้เข็มวัดรอบดิจิตอลเนี่ยอยู่ที่ตัว Eco ตัวนี้นะครับก็จะถือว่าทำให้ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ เอาละมาถึงอัตราสิ้นเปลืองกันบ้างนะครับในเมืองเนี่ยผมทำได้อยู่ประมาณโอ้โห ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับความเร็วนี่ก็รถติดติดบ้างอะไรบ้างนะครับถือว่าประหยัดนะนะฮะถือว่าโอเคทีเดียวนะครับสำหรับนอกเมืองแหละฮะวิ่งความเร็วนะครับเอาว่าไม่ผิดกฎหมายก็คือ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมวิ่งได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่า ประหยัดครับแต่ผมทำไม่ถึงกับตัว Eco Sticker เขานะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะผมทำไม่ได้นะครับผมทำได้ประมาณเต็มเหนียวเลยทีเดียว ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับเส้นทางระยะออกเดินทาง นอกเมืองนะครับความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็คงจะมาถึงในช่วงของสรุปสรรพคุณนะฮะสำหรับ Toyota YRRIS Cross ใหม่คันนี้นะครับ แน่นอนเป็นรุ่นที่ประกอบในบ้านเรานะครับเพราะว่าพัฒนามาจาก Toyota ในรุ่นของตัว Ativ นะครับ Toyota Ativ Sedan นะฮะที่ก็ได้รับความนิยมอยู่พอสมควรทีเดียวถ้าจะพูดถึงออปชันตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ Toyota Ativ ด้วยกันเนี่ยนะฮะ Ativ ก็ให้มาพอๆกันเหมือนกันนะฮะกับตัว YRRIS Cross คันนี้นะครับแต่ว่าเป็นโครงการที่ประกอบและพัฒนานะฮะมาจาก Toyota Ativ นะครับและที่สำคัญก็คือการผลิตนะครับจากโรงงานในประเทศไทยนี่ก็จะควบคู่กันไปกับการผลิตที่อินโดนะครับเพราะว่าอินโดเนี่ยรถประเภทพวกนี้นะครับ เอส ยู วี อะไรต่างๆเนี่ยได้รับความนิยมซึ่งบ้านเราตอนนี้ก็กำลังจะได้รับความนิยมคือมีความนิยมเพิ่มขึ้นมาสำหรับรถเล็กๆนะครับสูงๆลุยน้ำท่วมได้อะไรได้นะครับอเนกประสงค์นะครับก็ถือว่ากำลังได้รับความนิยมอยู่ในยุคนี้เลยทีเดียวนะครับอรรถประโยชน์สำหรับการใช้สอยนะครับในครอบครัวนะครับครอบครัวเล็กๆเนี่ยเหมาะมากนะฮะสำหรับการขับขี่ออกนอกเมืองนะฮะถ้าจะเปรียบเทียบกับรถ อี วี แล้วต้องไปนั่งชงนั่งชาร์จเนี่ยผมว่าณวันนี้เนี่ยไฮบริดเนี่ยลงตัวที่สุดแล้วนะครับสำหรับการใช้งานนะครับมาถึงบทสรุปกันครับสำหรับสรรพคุณนะฮะของ Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับ เท่าที่ผมได้รู้จักมานะครับกับ Toyota Yaris มาครั้งแรกนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ รุ่นแรก ที่มาแต่มาแทนในตลาดก็คือตัว Starlet นะครับของ Toyota เนี่ยรุ่นนี้ครับถือว่าลงตัวที่สุดนะครับ หรือว่าสมัยนิยมมันเปลี่ยนไปมั้งนะฮะกับรถเล็กๆนะฮะเตี้ยๆวิ่งกันในเมืองนะครับ ออกนอกเมืองกันได้บ้างนะครับ แต่คนไทยก็อีกอย่างนะฮะรถคันเดียวใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งในเมืองนอกเมืองนะฮะใช้ด้วยกันนะครับ แล้วก็การคาดหวังของคนการใช้รถของคนไทยเนี่ยก็คือ แน่นอนต้องประหยัด สอง อัตราเร่งต้องดีนะครับ เดินทางระยะไกลได้นะครับ จุสัมภาระได้แล้วก็จุสมาชิกในครอบครัวได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเดินทางสะดวกสบายนุ่มนวลนะฮะในระหว่างการเดินทางนะครับ สำหรับ Yaris Cross ครับก็คันนี้ถือว่าโอเคสำหรับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องยนต์ไฮบริด Full Hybrid ของ Toyota นะครับ อัตราสิ้นเปลืองที่ผมทำได้ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ทั้งในเมืองและนอกเมืองเนี่ยในเมืองก็อาจจะใกล้เคียงกันด้วยซะโดยซ้ำไปกับขับการนอกเมืองนะครับ ประหยัดมากทีเดียวนะครับสำหรับ Yaris Cross คันนี้ ทีนี้แหละครับก็คือขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมและทุกๆคนเองนะครับ ว่ารถเรื่องรถแบบนี้ในสไตล์แบบนี้ในยุคนี้เนี่ยจะเหมาะกับเรามากน้อยเพียงใดสำหรับในแง่ของการใช้งานครับ ครับก็ฝากไว้ครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับกำลังใจที่ให้กับทีมงานคู่แข่งมอเตอริ่งของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับคลิปหน้านะฮะทุกคนครับกับรถรุ่นใหม่ๆ ที่จะนำมารีวิวกันในช่องนี้ครับ คู่แข่งทีวี วันนี้สวัสดีครับ